ตัวอะบาแมกตินน้ำแดงเป็นสูตรเย็นจริงหรือเปล่าเป็นสูตร อี ซี แล้วทำไมถึงเย็น วันนี้ผมพาเข้ามาดูว่าตัวอะบาแมกตินน้ำแดงของบริษัทไบเกอร์จะใช้ฉีดช่วงมีดอกหรือมีผลอ่อนได้หรือเปล่าตามผมไปดูกันเลยครับว่าฉีดได้หรือเปล่าไปดูกันเลย สำหรับตัวอะบาแมกตินน้ำแดงของบริษัทไบเกอร์จะมีลักษณะน้ำเป็นสีแดงใสเลยเป็นสูตร อี ซี แต่เป็น อี ซี ยุคใหม่ที่ใช้ตัวทำละลายที่ไม่มีผลกระทบต่อพืชเวลาเราฉีดช่วงมีดอกหรือช่วงผลอ่อนก็ไม่ทำให้ดอกร่วงหรือผลอ่อนไหมหรือใบไหม้ใบอ่อนไหม้สำหรับตัวอะบาแมกตินน้ำแดงก็จะใช้กำจัดกลุ่มของเพลี้ยไฟหนอนต่างๆใช้ได้ทุกพืชเลยไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดทุเรียนสำหรับอัตราใช้อะบาแมกตินน้ำแดงถ้าฉีดป้องกันแนะนำอยู่ที่ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร แต่ถ้าเกิดการระบาดของเพลี้ยไฟหรือหนอนต่างๆแล้วแนะนำอยู่ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร แล้วก็สามารถบวกกับกลุ่มของฮอร์โมนอาหารเสริมหรือยาเชื้อราได้ทุกตัวเลยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวอะบาแมกตินน้ำแดงสูตรเย็นเย็นจริงฉีดได้จริงผลจริงนั่นก็คือตัวอะบาแมกตินน้ำแดงของบริษัทไบเกอร์ฝากไว้ด้วยนะครับ